party, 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 party. Party, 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 party. ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะคะทุกคนโอ้โหอากาศดีมากเลยไม่เหนียวนะคะอากาศเย็นสบายอากาศเย็นสบาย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 ไม่ร้อนไม่เหนียวเลยที่นี่อากาศดีมากนะคะเดี๋ยวเราต้องเดินไปขึ้นรถอูเบอร์กันนะคะคนคนเยอะมากตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วนะคะ คนเยอะมากคนลงเครื่องเยอะมากอันนี้คือรแอปแท็กซี่บัสชัตช็อเห็นไหมเดี๋ยวเราต้องวิ่งขึ้นไปรอกันนะคะเข้าแถวรอตอนนี้ทุกคนก็มารอรถ,รถรถแท็กซี่หรือว่ารถอูเบอร์กันค่ะทุกคนเยอะมากดูสิเสียงเหมือนนกเลยเจ้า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  เยอะมากว้าวดูแท็กซี่มันรอคิวยาวเหยียบเลยดูข้างหลังดูข้างหลังทุกคน กี่วจะใช้เวลากี่ชั่วโมงเนี่กว่าจะได้เนี่ยเราเรียกอูเบอร์ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าอูเบอร์เราอยู่ตรงไหนนะคะคนเยอะมากทุกคนคนเยอะมากเพราะว่าลงเครื่องพร้อมกันนะคะ ย <c oughs> ี่สิบทุกมีนา oh. คนเยอะมากทุกคนโอ้โ oh. ห <c oughs> ดูสิว้าว <Wow. S 1> <c oughs> มันรอแท็กซี่กันลงเครื่องมันรอแท็กซี่ มาแล้วนะคะมาแล้วมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นอูเบอร์กันโห้แท็กซี่แพงมากแท็กซี่ที่นี่หรือว่าอูเบอร์ที่นี่แพงมากค่ะเพราะเรารถคันใหญ่ค่ะเราจะขึ้นปูนาจ,จะนั่งข้างหลัง Not, not, not in ตอนนี้เรากำลังจะไปที่บ้านพักนะคะโอ้โหรถอุบัติเขาไอส์ไน e ์เวทเทอ i ์ฮิร์ฮะไม่ค m มมินิตี้ e ุ e อ e ากมาบดเอาฮ e นน o k a ู the mountain h e r e น,นี่มีพายุเข้านะวะแต่ว่าผ่านไปแล้วนะคะตอนนี้เราก็รถติดค่ะเรากำลังจะเดินทางไปที่บ้านพักนะคะรถติดค่ะ ครั้งแรกที่มาเนสบิวครั้งแรกมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยออกจากสนามบินนะคะวันงแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ปอ่ขานอกงนอข้างนอางนอกขน้างนอกนอ h างนอ i นอาก้อ้งอ t n น l i t นนน We didn't see it. Wow, uh, likely storm. The woman. Woman. Drivers <laughs> well, exactly. got the damage in the front of their car. Yeah. That's their fault. Oh really? Yeah. Yeah. I thought about the person the behind for. Yeah, look, she she got hit that lady. She was out of hit. She. But still, it's a fucking man versus a woman. Woman's wrong. Even mm. Tracy. She, she should have known where he was gonna be and anticipated. She didn't. That's her fault. ดู่ how how beautiful the stone ทุกคนดูนะทุกคนหินสวยมากเลยอะนิีนี้จะมีหินเยอะค่ะภูมิประเทศนี่จะแบบ ลักษณะภูมิประเทศนี้จะมีภูเขานะคะภูเขาแต่ไม่สูงนะคะภูเขาไม่หมายถึงเนสเนสแล้วก็จะมีพวกเหล็กพวกหินพวกอะไรนิดเยอะมาก Ik sta gewoon in Yeah. yeah, tomorrow we're gonna come here. Uh, yeah? Yeah. Louisville. How far from here to Memphis? Yeah. Yeah. Four years? i Mm -hmm. No, no, where's your girlfriend? Oh, she's at home. I forget her name. Charlie. Charlie, yeah, Charlie. She, she's at home. Oh, okay. I got you. Oh, thank you. We're going to look at the gonna our room. So, uh, we got a really the supposed Adam. มีห้อง<ล>น้ำส่วนตัวด้วยนะคะ,นนะ,คะอันนี้คือห้องบ็อกกิงครอสเซ็ต